พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สาม บันทึกว่า ฝ่ายท่านทั้งสองคอยอยู่ที่นั่นนาน มีใจกล้ากล่าวด้วยความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ได้ทรงรับรองคำแห่งพระคุณของพระองค์ โดยทรงโปรดให้ท่านทั้งสองทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ได้ ข้อคิดจากพระวจนะ ถ้ากล้าวางใจย่อมได้รับพระพร หนึ่ง การวางใจต้องใช้ความกล้า เพราะเราต้องเดินด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ด้วยสายตามองเห็น สอง การวางใจเป็นการให้เกียรติพระเจ้า สาม การให้เกียรติพระเจ้าทำให้ได้รับเกียรติและได้รับพระพรจากพระองค์ พระเจ้าจะทรงรับรองการงาน พระเจ้าจะทรงรับรองพระคำ พระเจ้าจะทรงทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญผ่านชีวิตของผู้นั้น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ